โอเค ยังให้ลุ้นอีกนะ หลับตาฟังเสียงน้องๆ เฮ้ย เฮเลน มาแล้ว สาวน้อยชานมไข่มุก น้องๆหิวชานมไข่มุกกันหรือเปล่า โอเคครับน้องๆมาอยู่กับสกินใหม่ของเฮเลน สาวน้อยชานมไข่มุกเนาะ ดูดิตัวมันก็ดูข้างหลังนี่มันดูตัวอ้วนกระปุกกระปุกเนาะเหมือนดอกไม้อะแต่ถ้าเราเห็นหน้ามาแบบนี้เราก็จะดูน่ารักหน่อยนะ เฮ้ยมันดูเหมือนอาย่าเหมือนกันเนาะ อ่ะโจมตีปกติ ปึ๊บ อืม ปึ๊บ อ่ะ สวัสดีครับน้องๆ พบกับพี่ต่อสบายๆ สไตล์เรา channel ครับผม วันนี้พี่จะมารีวิวกิจกรรมให้นะครับผม ใครที่ยังไม่ได้ติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เวลาพี่อัปเดตกิจกรรมใหม่น้องๆจะได้รู้นะครับผม สาวน้อยชานมไข่มุกมาแล้วครับผม มาแล้วยังไงพี่ ผมต้องซื้อด้วยเหรอ ผมไม่ได้เล่นเฮเลนนะครับ ใครที่ไม่ได้เล่นก็ไม่ต้องซื้อเนาะ กิจกรรม rov มาทุกวันเลย ช่วงนี้ rov ร้อนเงินนะพี่ว่านะ คือมันเป็นสกินพวก S-Dreammer นะ หรือว่าอ่านดีม S-Dreammer หรือ S-Dreammer นั่นแหละของเฮเลนนะ เพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า คูปองครับ มาพร้อมกรอบโปรไฟล์ เฮ้ย มันไม่ใช่ Legend บางสกิน Legend ยังไม่ได้กรอบโปรไฟล์นะ แต่รอบนี้มีกรอบโปรไฟล์เฮเลนใช่ไหม หรือว่ามันชื่ออะไร เดี๋ยวเราไปดูกัน หรือว่าเนี่ยชื่อ S-Dreammer มั้ง หรืออีกหนึ่งร้อยคูปองรับฮีโร่ทันที เฮ้ย แต่ถ้าเราจำไม่ผิดใครที่มีจำได้ไหม ใครที่มีตัวตัวอะไรวะ โหเสียงไอ้แสบมาพอดีเลย ร้องก็เลยแบบจำไม่ได้ มันชื่ออะไรนะ ตัวฮิวอะตัวฮิวอาจารย์ของของเฮเลนอะใช่ป่ะ ชื่อ ชื่อมาก็ทืบลงชื่ออะไรวะ จำไม่ได้แล้วตัวมัน <laughs> ตัวมันหายไปอะ แป๊บหนึ่งโอ้โหครับน้องๆวุ่นวายกันเป็นหมดครับ ถึงจะต้องไป search แต่พี่นึกออกนะ ชื่อเพน่าเป็นเพน่าใช่ไหมเป็นอาจารย์ของเฮเลนโอเค ตอนนั้นที่ใครมีเพน่าใช่ป่ะแล้วเขาก็จะให้เฮเลนมาเนาะทำไมต้องเสียเงินหนึ่งร้อยล่ะครับผมทุกคนมีอยู่แล้วเนาะพี่ว่า มึงว่าตลกตรงไหนหรือว่า พิเศษลุ้นกับ แบบซุปแบบส่วนลดเขาว่าอย่างนั้น เก้าสิบเก้า คูปองจากกล่อง S-Dreammer Helen ยี่สิบ บาท หรือว่า ยี่สิบ ปองไม่ได้อะ เดี๋ยวเราคลิกไปดูหน่อย อันนี้ถ้าเราซื้อเลยจะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า นะ พี่ต้องบอกว่าใครอยากได้นะ อย่าอย่าอย่าสุ่มนะจริงๆ พี่โดนไปละ พี่โดนไปละจริงๆ โดนจริงๆ ครั้งครั้งที่เตือนน้องอยู่ว่าไม่มีดวงแต่วันนั้นก็หน้ามืดไง จริงๆ สุ่มแบบเฟอร์เรนติโน่อะ นั่นแหละ เกินราคาแล้วยังไม่ออกเลยตอนเนี้ย <laughs> เดี๋ยวต้องรอก่อนต้องรอก่อน อ่ะเนี่ยเห็นไหมถ้าเราซื้อเลยจะอยู่สามร้อยเก้าสิบเก้าเนาะ ตอนตอนนี้แบบจากราคาเต็มเขาอยู่เก้าร้อยสิบถ้ากดเลยก็ได้เลย แต่เขาบอกว่ามีกล่องลดเดี๋ยวพี่พาไปดู มันลดได้จริงหรือเปล่า หรือว่ามันจะแค่หลอกเรา เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูนี่แหละครับ ว่ามันหลอกหรือเปล่านะฮะ แต่อยู่ที่ดวงด้วยไง อ่ะโอเคน้องๆ เรามาอยู่ตรงนี้ ตรงหน้าร้านค้าไอเทมนะ นี่ไงที่พี่บอกว่าเป็นแพ็คเนาะ มันจะเสียที่สี่ร้อย เก้าสิบเก้าเนาะ เพิ่มอีกร้อยหนึ่ง น้องๆดูดีๆนะ เดี๋ยวนี้กาลีน่ามันเหลี่ยมจัดนะ ดูปกติถ้าเรามี skin อะมันจะไม่ไม่ขึ้นเว้ยว่ามัน เออปกติถ้าเราพี่พูดผิด ปกติถ้าเรามีฮีโร่อะ มันจะไม่ขึ้นว่าราคาเต็มสี่เก้าเก้ามันจะอยู่ที่สามเก้าเก้าหรืออะไรเงี้ย หรือมันจะถูกกว่าไง แต่ตอนเนี้ยมีหรือไม่มีน่ะ ดูดีๆนะ มันแพงกว่าเว้ย ดูดีๆ ปุ๊บ เออ มันเหลี่ยมช่วงเนี้ยมันร้อนเงิน จริง คนน่าจะเลิกเล่นเกมมาเยอะ มันก็เลยมาแบบ มาเผาไถเงินกับไอ้พวกที่ยังเล่นเกมอยู่ นี่น้องๆ บัตรลดราคาเป็นแบบนี้ครับผม เปิดเพื่อลุ้นรับ S-Dreammer Helen ลดสูงสุด เก้าร้อยเก้า คูปอง เห็นไหม อ่าน อ่านจุดข้อแม้ของมันให้ดีนะ มันไม่ใช่ซื้อแล้วก็ลดเลยนะ มันลุ้นๆอีก บัตรราคา S-Dreammer Helen ห้าร้อยสามสิบหก คูปองเนี่ย มีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย เดี๋ยว แล้ว skin อ่ะ มันขาย สามเก้าเก้า ใช่ไหม แล้วมันลดอะไรเนี่ย ลดจาก เก้าร้อยสิบ เหลือ ห้าร้อยสามสิบหก อันนี้มันไม่ลดนะเนี่ย ถ้าได้อันเนี้ย มันยังไม่ลดนะ มันต้องเลยราคาไปอีกอ่ะ แล้วก็มี S-Dreammer ห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คูปองถึง หกร้อยหกสิบเอ็ด สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บัตรราคา S-Dreammer Helen จาก เจ็ดร้อยสิบเอ็ด เหลือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์เก้า อ่ะ เก้าร้อยเก้า คูปองอ่ะ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย มึงเอามาขายทำไมเนี่ย ถามจริงมันไม่มีโอกาสที่จะได้ลดเลยนะ แล้วมันเอามาขาย ยี่สิบ ปอง มีโอกาสลดน้อยสุด ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พี่ว่าไอ้ที่มันลด ไอ้ที่มันขายอ่ะ สามร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะ มันก็ลด น่าจะลดเกินครึ่งแล้วป่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย หรือว่าน้อยสุด ห้าร้อยห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่อาจจะลดได้นิดนึงเหรอ อ่ะ อันนี้เป็นข้อข้องใจใช่ไหม เดี๋ยวพี่ซื้อให้ดูนะ โอเค ไป แม่งเอ้ย แม่งต้องมาเสียอะไร ยี่สิบบาทฟรีๆหรือเปล่า มาดูกัน ขอกำลังใจให้พี่ด้วยนะ น้องๆ ไม่มีคนสนับสนุนคลิปนะครับผม น้องๆ เป็นคนสนับสนุนได้นะ ด้วยการดูคลิปและไม่ข้ามโฆษณานะครับผม ยี่สิบปอง อ่ะ กูจะซื้อฟรีหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันน้องๆ ดูแล้วจำไว้นะ แต่ก็อยู่ที่ดวงอีกอ่ะ ทำไมกูต้องมาลุ้นอะไรกับแบบนี้วะ ลดราคาอีกแล้ววะ หนึ่ง สอง สาม โอเค ได้ยินเสียงนกร้องป่ะ ต้องรีบตื่นมา วันนี้ต้องรีบนอนเร็ว เดี๋ยวนี้ต้องนอนเร็ว เดี๋ยววันนี้ผบ.ไปทำงานวันแรกละ แล้วพี่ก็ต้องอยู่กับน้องนโม สองต่อสองนะ วันนี้เป็นวันแรกที่จะต้องเลี้ยงลูกด้วยตัวเอง เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะรอดหรือเปล่านะ <laughs> ไป กำลังใจ ทั้งการเล่นกิจกรรมและกำลังใจทั้งการเลี้ยงลูกด้วย ไป หนึ่ง สอง สาม ไป เปิด อึ๊บ โอ้ โอเค ยังให้ลุ้นอีกนะ หลับตาฟังเสียงน้องๆ ปึ๊บ แม่ มันไม่มีเสียงปึ๊บออกมาหรอกน้องๆ มันก็แค่ลุ้นไง แง้มดูหน่อยน้องๆ กี่เปอร์เซ็นต์ กี่เปอร์เซ็นต์น้องๆ แง้มดู พี่ว่าได้แรกแหละที่มันบอก เฮ้ย เฮ้ย ห้าสิบเก้า อะไรเนี่ย บัตรลดราคาเฮเลน เห็นไหม คือมันเปอร์เซ็นต์อันเนี้ย อันนั้นสุดละ ห้าสิบเก้า แล้วมันลดหรือเปล่านะ ยืนยัน ปุ๊บ ยังไง เอาไปไหนแล้วล่ะ มาดูตรงนี้อ่ะตรงนี้ก็ไม่ลดอยู่เดิม แต่ว่าเรามาดูตรงฮีโร่แล้วก็ตกแต่งใช่ไหมอ้าว เฮ้ย ลดไปนิดนึง โอ้ยเฮ้ย มันก็ลดนะ น้องๆ โอ้
One sip and
สกินนี้แหละ
hooked.
สาวน้อยชานมไข่มุก ไอสัตว์เอ้ย เมื่อกี้ราคาเต็มอยู่เท่าไหร่นะ สามเก้าเก้าใช่ป่ะ ตอนนี้เหลือสามเจ็ดสามลดไปไหมลดลดเยอะกว่าลดเยอะกว่าไหมลดเยอะกว่ายี่สิบไหมได้เยอะกว่ายี่สิบเลยใช่ป่ะ <laughs> นิดนึงนิดนึง มันก็ถือว่าเป็นการลุ้นนะ ถ้าน้องๆดวงดีอาจจะลดได้เยอะก็ได้เนาะ โอเค ถือว่ามันก็ยังขายขายให้เราได้ลุ้นนิดนึง เออ อ่ะ ซื้อเลยกันน้องๆ กำลังใจต้องมาละ ทำขนาดนี้ แล้วก็ไม่ได้เล่นเฮเลนด้วยจริงๆ น่าจะให้ผอบอเนาะ แต่จริง ถ้าตัวผอบอไปลองลุ้นดูถ้าได้ได้เยอะกว่าก็ ก็น่าลุ้นเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเอาไงดีน้องๆ เออ จะให้ผอบอลุ้นลุ้นก่อนแล้วกัน เผื่อมันเขาเรียกว่าอะไรนะ เผื่อมันถูกกว่าพี่ไง พี่จะได้ไม่ต้องซื้อ โอเคป่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เออ น้องๆ ใครที่ยังไม่ได้เติมคูปองนะ พี่ลืมวันนั้นลืมรีวิวกิจกรรมเนาะ วันที่ถึงวันที่สามนะน้องๆ วันนี้วันที่หนึ่งนะ หวยออกนะ ขอโชคดีทุกคน คือเนี่ยเขาเติมคูปองเนี่ย ไปเรื่อยๆนะ ถึง เนี่ย เท่านี้ ตอนนี้ตัวผอบอเติมไปประมาณร้อยปอง เราก็จะได้คูปองคืน ได้เหรียญอันนี้เนาะ เอาไปลุ้นกันต่อได้ อ่ะเดี๋ยวเรารับมาปุ๊บ ได้เหรียญอันนี้ ปุ๊บ แล้วก็ ชิ้นส่วนสกินของเวเรสีชมพู น่ารักไหม
Everyone is born beautiful.
สวมใส่ได้ไหม สวมใส่ไม่ได้นะต้องมี skin ก่อน แล้วก็คืนคูปองสิบคูปองเนาะ ถ้าเราเติมไปเรื่อยๆ จนประมาณแปดร้อยเก้าสิบเก้าป่ะ เราก็จะได้เอฟเฟกต์พวกนี้เนาะ หมดวันที่สามนะครับน้องๆ โอเค บอกบอกไว้ก่อนนิดนึง มาอยู่ไอดีผอบอเหมือนที่บอกแล้วลุ้นซับลุ้นซ้อนนะ ขอดูหน่อยว่าของผอบอจะถูกกว่าหรือเปล่านะน้องๆ อ่ะ ปึ๊บ เปิดมาละ เดี๋ยวให้ผอบอกดแล้วกัน อยากกดเองเออ นั่นแหละ กดนั้นเลย เปิดเลย ปึ๊บ อ่ะ น้องๆ ลุ้นกัน ลุ้นกันลุ้นกัน เหมือนกันไหมปึ๊บ อ่า น้องๆ เห็นแล้ว พี่ยังไม่เห็น ปึ๊บ เท่ากัน อืม โอเคไหม สุ่มสองคน ได้เท่ากันเลย อืม ก็คงต้องซื้อตัวพี่เนาะ เพราะว่าตัวพี่เติมคูปองไปแล้ว ก็ลดเท่ากัน สามเจ็ดสามเนาะ เปอร์เซ็นต์มันน้อยจริงๆอ่ะน้องๆ เนาะ งั้นเดี๋ยวไปซื้อตัวพี่ อ่ะ ที่รัก อ่ะ พูดผิดที่หาย เอาน้องๆ มาฮะ มันลดไปยี่สิบหกนะ เราเสียไปยี่สิบอ่ะ ถือว่าถือถูกกว่าคนอื่นนิดนึง ถ้าเราไม่เปิดไอ้ยี่สิบเนาะ จากเก้าร้อยสิบคิดว่างั้นเถอะ อ่ะ ซื้อไว้แล้วกันเนาะ มันหนึ่งน้อยมันก็เป็นในหนึ่งใน skin ของ S-Dreammer เนาะ กูเรียกซับ S ดิม ดิมหรือดำวะที่รัก S ดิมเหรอ
ดีอ่านว่าอะไรเขียนว่า D R
D R E A D R E A แล้วก็ M E R S Dreamer หรือว่า Dummer
ดี
Dream เหรอความฝันอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ skin แห่งความฝันอย่างเงี้ยเหรอ โอเค อ่านมา S Dreamer ก็ได้เนาะ โอเค น้องๆ ซื้อสักที ไป ลืมอย่าลืมกำลังใจนะ ซื้อให้น้องๆดูหน่อย เอ้า ไม่มีบัตรลดอีกด้วยเหรอ ถ้าเราใช้บัตรลดไม่ได้ มันลดแล้วเราก็ใช้บัตรไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าเรามีบัตรลดร้อยคูปองนะ บัตรลดฮีโร่ ไม่ได้ไม่ได้อยู่ดี เพราะว่าจากมันก็จะเหลือหนึ่งร้อยก็เหลือแปดร้อยสิบใช่ไหมซื้อปัจจุบันแบบลดดีกว่า ไม่ใช้คูปอง ถ้าเราไม่ใช้คูปอง อืม มันลดห้าสิบเก้า อ๋อ ถ้าไม่ใช้คูปอง มันก็จะอยู่ที่ อืม หลังใช้คูปอง อ๋อ ถ้าเรากดไม่ใช้คูปองมันจะก็สามเก้าเก้าเนาะ ยังไงมันก็ลดไปนิดนึงอ่ะน้องๆ โอเค ไป เฮ้ย เฮเลน มาแล้ว สาวน้อยชานมไข่มุก น้องๆหิวชานมไข่มุกกันหรือเปล่า นั่นแหละ มาเลยฮะ โอ้โห เอาจริงนะ ราคามันเท่ากับ skin เอารูปคืออะไรเอ่ยเว้ย save ไปดิ รูปอะไรเอ่ยคืออะไรวะ skin มันเท่ากับราคา ultimate แต่มันไม่มีท่าวาร์ปนะไอ้ skin พวกเนี้ย เฮ้ย รูปคืออะไรเอ่ยวะน้องๆ อ่ะ ช่างมันโอเคมันคงจะ bug นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาดูเราได้กรอบจริงเปล่าน้องๆแบบโอ้ ได้กรอบเฮเลนน่ะ สวยอยู่นะ น้องใครที่เล่นไอ้บัตรสุ่มยี่สิบคูปองอ่ะแล้วได้ลดเกินพี่อ่ะ มาลองคอมเมนต์มาหน่อยว่ามันมีโอกาสที่จะได้จริงไหมนะ โอเคน้องๆ เดี๋ยวลองใส่กรอบให้ดูหน่อย เป็นไง เฮ้ย แต่มันก็ถือว่าเป็น skin ราคาไม่ถึงห้าร้อยแต่ได้กรอบนะ อืม ลองใส่กรอบให้ดู อ่ะ ชื่อกรอบเฮเลนเอสเดม S-Dreammer มันตะมุกตะมีนี่มันเข้ากับกูไหมเนี่ยฮะกรอบมันอ่ะไม่เข้าหน้าตาพี่นะดูฮะตะมุตะมิตะมุตะมะอ่ะชอบป่ะใครชอบกรอบแบบนี้ก็จัดไปถือว่าได้กรอบนะ อาจจะไม่เหมาะกับหน้าพี่ว่ะลองเปลี่ยนรูปรูปอื่นอะนิสัยอาจจะดูดีกว่า รูปผู้หญิงอะเอออาจจะดูดีกว่านะเห็นไหมขนาดนี้อ่าอ่ะแล้วแต่นะ แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมน้องๆเติมคูปองเก้าคูปองรับ อันนี้เลยนะ ใครที่กำลังลุ้นสุ่มในลอตเตอรี่อยู่นะ เติมคูปองตามกำหนดรับ skin ของคิสิกอ่านผิดหรือเปล่าวะคิสิกกันแหละ มันชื่อคิสิกแหละ เติมเก้าคูปอง login เจ็ดวันเนาะ วันแรกเราจะได้เหรียญ ไม่ใช่เหรียญดิลูกแก้วมิติสองลูก วันที่สามอีกสองลูก วันที่สี่อีกสองลูก วันที่ห้าอีกสองลูก วันที่หกอีกสองลูก ก็รวมๆก็น่าจะประมาณสิบลูก ดีกว่าซื้อแพ็คโปรโมชั่นนะ แพ็คโปรโมชั่นก็ เป็นร้อยอ่ะเอาจริงๆเป็นร้อยได้ไม่ถึงสิบลูกเป็นร้อยได้แค่ห้าลูกเอง เติมตรงเนี้ยเก้าคูปองได้สิบลูกน้องๆเรายังเอาไปลุ้นได้สองครั้งเนาะเก็บสะสมการันตีหกสิบครั้งได้ skin แน่นอนนะจะเป็นคาเฟนี่หรือว่า skin ของอลิสก็ได้นะโอเคครับ login ไป แค่เติมเข้ามาก็ได้แล้วครับสองลูกนะ นะประมาณนี้นะแค่แค่เติมเข้ามานะ login เจ็ดวันวันที่เจ็ดเราก็ได้ skin ใหม่ของคิสิกนั่นเอง มินสเตลเหรออ่านว่าอะไร M I มินป่ะแล้วก็ S T R E L นั่นแหละประมาณว่ามิลสเตลอะไรเงี้ยเหรอใช่ป่ะ โอ้ภาษาอังกฤษกูติดลบมากเลยโอเค อ่านว่าอะไรวะที่รัก
นั่นแหละของเรานั่นแหละ
มินสเตลเหรอ
เซล
มินสเตลสเตล ทำไมกูไม่เป็นคนโดนเมืองขึ้นมาจะต้องบังคับภาษาอังกฤษไงแต่ดีแล้วประเทศเราเป็นเอกราชถึงว่าภาษาอังกฤษเราจะเป็นแบบนี้นะไม่ต้องตกเป็นเมืองขึ้นของใครนะประเทศเราโอเค ไป ไปไหนพี่ไล่ผมทำไมเดี๋ยวไปดู skin ของสาวน้อยชานมไข่มุกกันดีกว่าว่า <laughs> skin เกือบสี่ร้อยอ่ะคุ้มน่ารักหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ตะมุตะมิไหมไปดูครับผม น้องๆมาดูตรงนี้ลูกแก้วที่เราได้มาเมื่อกี้เนี่ยลูกก็สี่สิบห้าปองเลยนะเว้ยเห็นเปล่าเออของคุ้มพี่มาบอกไว้แล้วก็เอามาเล่นตรงนี้ไงตรงลอตเตอรี่เห็นไหมเนี่ยลุ้นคาเฟ่เห็นไหมตอนนี้เราได้มาสองเม็ดละ การันตีเลขนำโชคอยู่ที่ยี่สิบห้าตอนนี้ถ้าเราการันตีครบหกสิบเราก็จะเลือกได้ได้รับอันนี้แน่นอนเนี่ยไอ้ลูกแก้วเนี่ยเอาไว้แลกไงแลก skin เนาะโอเค อันนี้พี่เติมครบแล้ว นะน้องๆเหรียญเหลือนก็มารับกันได้นะฮะ อันนี้พี่รับไปแล้วเนาะโอเค ไป ไปดู skin สักทีหนึ่งเนาะ มามาบอกแนะนำเฉยๆ โอเคครับน้องๆมาอยู่กับ skin ใหม่ของเฮเลนสาวน้อยชานมไข่มุกเนาะดูดิตัวมันก็ดูข้างหลังนี่มันดูตัวอ้วนกระปุกกระปุกเนาะเหมือนดอกไม้แต่ถ้าเราเห็นหน้ามาแบบนี้เราก็จะดูน่ารักหน่อยนะ เฮ้ยมันดูเหมือนอาย่าเหมือนกันเนาะอ่ะโจมตีปกติ ปึ๊บอืมปึ๊บ อ่ะ โอ้โหมีเสียงมีเสียงนะปักปัก ปุ๊บโอ้เฮ้ยเป็นรูปอันนี้ด้วยอ่ะ ลายตอนตีโดนเห็นปะเป็นรูป อีโมจิขึ้นเห็นปะ อ่ะ อ่ะ skill แรก อืม อ๋อเนี่ยเหรอเม็ดชานมไข่มุกป่ะถือกลมๆแบบนี้ฮิวฮิวป่ะ ไม่ได้เล่นเฮเลนนะฮิว เออมีเสียงเอฟเฟกต์ใช่ไหม skill สอง อืมเป็นการโยนลูกกลมๆเหมือนลูกชานมไข่มุกเนี่ยปับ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  ปับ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 มาแล้วก็มีอีโมจิขึ้น ปับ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 อืม ulti อืม โอ้มีเสียงมีเสียง แล้วก็เป็นแบบนี้นะ ulti เฮ้ย อ่ะเรามาดูนั่นคือเฮเลนที่ไม่มี skin นะมึงดูดิ แม่งก็คล้ายๆกันเนี่ยจริงๆมึงหลอกขายกูปะเนี่ย ไม่เป็นไรนะถือว่ามาซื้อให้น้องๆดูอ่ะเดี๋ยวมาดูเฮเลนปกติโจมตีเป็นยังไง อ๋อเป็นแบบนี้อ่ะอ่ะอ่ะ อืม อ่ะวัดวัดกันวัดกันปั๊บอ่ะอ่ะปึ๊บอ่ะอ๋อตอนนี้มีเสียงยิงด้วยเห็นปะ skill แรกปับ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 มีกลมๆเป็นชานมไข่มุก skill สอง ปุ๊บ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  อ่ะเห็นไหม อ่านี่คือฮิวปกติคือแบบนั้นนะนี่คือฮิวพิเศษของเราเป็นแบบนี้ อืมนะ ฝากให้คิดแล้วกันอยากได้ก็ก็ลองดู ถือว่าพี่มารีวิวให้เป็นแนวทางนะครับผมน้องๆอย่าลืมกำลังใจนะครับผมไม่ได้เสียตังค์อะไรเลยแค่กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่เนาะกดดูคลิปพี่โดยไม่ข้ามโฆษณานั่นแหละนะสนับสนุนกันจะได้ดูคลิปต่อไปนะครับผมเจอกันคลิปหน้าน้องๆตั้งใจเรียนนะโรงเรียนจะเปิดแล้วอ่านหนังสือหนังสือกันบ้างนะครับผมอย่ามัวแต่เล่นเกมนะจ๊ะช่วยพ่อแม่ทำงานทำงานนะครับผมโควิดยังไม่ไปไหนนะครับ ขอให้ดูแลใส่ใจรักษาตัวเองให้ดีจะได้ปลอดภัยนะน้องๆนะ เจอกันคลิปหน้า ถ้าเรายังมีลมหายใจอยู่ <laughs> บ๊ายบาย <coughs> เจ็บคอช่วงนี้เจ็บคอเริ่มระแวงไงเวลาเราเจ็บคอเป็นอะไรเงี้ยเอ้ยกูเป็นโควิดหรือเปล่าอะไรเงี้ย นั่นแหละดูแลสุขภาพใส่มงใส่แมสนะล้างมงล้างมือให้สะอาดก่อนกินข้าวนะครับผม ทุกกิจกรรมมันมีความเสี่ยงน้องๆใช้วิจารณญาณก่อนเล่นนะเพราะว่า นั่นแหละดวงคนเรามันไม่เหมือนกันแล้วก็กิจกรรมวนกลับมาใหม่เสมอนะยังไม่มีตังค์รอบนี้ก็รอรอบหน้านะครับผม ห้ามขโมยเงินพ่อแม่มาเล่นกิจกรรมเด็ดขาดนะขอเขานะครับ พี่เคยไงพี่เคยไงตอนเป็นเด็กไม่อยากให้แบบเป็นเด็กขี้ขโมย ขโมยเงินแม่ไปซื้อของอะไรเงี้ย เฮ้ยแต่พี่ก็รับนะเวลาขโมยอย่างเงี้ยแต่ไม่ดีหรอกอย่าไปทำ ทำงานชดใช้หนี้ ผมผิดไปแล้วครับแม่ ผมไม่เอาอีกแล้วครับ <laughs> พูดถึงตัวเองเลยเออไม่อยากให้เป็น แบบอย่างที่ไม่ดี